สวัสดีค่ะ จากร้านเพิ่มสินการช่างนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว งานกั้นห้องกระจกอลูมิเนียมค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นสถานีการไฟฟ้าปทุมธานี สอง อยู่จังหวัดปทุมธานีเรานี่เองค่ะ บริเวณนี้ลูกค้าอยากได้งานกั้นห้องกระจกต้องการแบ่งพื้นที่นะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ มีความกว้างทั้งหมด หกเมตรเจ็ดสิบ ความสูงของประตูนะคะ รวมช่องแสงจะอยู่ที่ สาม เมตรนะคะ ประตูนะคะจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด หก ช่อง จะมีบานฟิกนะคะ ห้า ช่องที่ลูกค้าเห็น จะมีประตูบานเลื่อนนะคะ เป็นบานเลื่อนเดี่ยว เลื่อนไปแบบนี้นะคะ กว้างๆแบบนี้ ความกว้างของประตูอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดังนั้นบานฟิกของประตูบานตายนะคะ ช่องที่เป็นบานฟิกทั้งหมด ห้า ช่องนี้ ความกว้างจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ ความสูงของช่องแสงทั้งหมด หก ช่องนะคะ ความสูงจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า เซนนะคะ หารเท่ากันนะคะ อุปกรณ์ล็อกประตูจะเหมือนในรูปเลยค่ะ จะมีกุญแจล็อกให้นะคะ ทั้งหมด สาม ดอก มีมือจับโค้งสแตนเลสเลื่อนไปแบบนี้นะคะ ด้านในของอุปกรณ์ล็อกนะคะ จะมีกุญแจบิดเหมือนในรูปเลย ซึ่งคุณลูกค้าสามารถล็อกบิดได้นะคะ ตรงนี้จากด้านในนะคะ เลื่อนกว้างๆไปแบบนี้ งานอลูมิเนียมเป็นสีอลูมิเนียมนะคะ กระจกเป็นกระจกใส หก มิล โป่งๆไปแบบนี้ ซึ่งลูกค้าสามารถติดสติกเกอร์ตามช่องได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดมองหางานกระจกอลูมิเนียม งานกั้นห้องกระจกสำนักงานอาคาร ทักไลน์ร้านเพิ่มสินการช่างได้นะคะ ร้านเพิ่มสินการช่างยินดีให้บริการ วันนี้ร้านเพิ่มสินการช่างขอจบการรีวิว งานกั้นห้องกระจกอลูมิเนียมไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ